สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเราก็จะมีผาน3มานำเสนอค่ะ เป็นผาน3โครง4นะคะ ตัวนี้ สามารถปรับขนาดได้ปรับ ความ ยาวของผานได้นะคะ ตัวนี้ เป็นผานมือสองค่ะ สภาพพร้อมใช้งาน ตัวนี้อยู่ที่ ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ โครงหนา นะคะ โครงใหญ่ ใส่ตั้งแต่50แรงขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ หูสลักใหญ่ รูสลักใหญ่ หากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์ 0986127295 0817294501 ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจเข้ามาดูมาชมนะคะ ตั้งพิกัดร้านที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ ขอบคุณค่ะ